รัก 4 ปี พร้อมแล้วทุกอย่างเชียร์ ฑิฆัมพรประกาศข่าวดีออกสื่อ มีสิ่งนี้ได้แม้ยังไม่แต่งเชียร์ควงไฮโซบิ๊กออกสื่อเปิดใจเรื่องทายาทพร้อมอัปเดตเรือนหอ 200 ล้าน แม้จะไม่ค่อยหวานโชว์เท่าไหร่ แต่ล่าสุดนางเอกสาวเชียร์ ฑิฆัมพรควงแฟนหนุ่มสุดหล่อไฮโซบิ๊กธนพลมาเปิดโมเมนต์คู่สุดน่าอิจฉาพร้อมเปิดใจสาวเชียร์หลังเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มจนเอ็นหัวเข่าฉีกทำเอาเจ้าตัวนอยขั้นสุดเพราะกลัวร่างกายไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกทั้งยังตอบเรื่องทายาทซึ่งทั้งคู่ตอบทันทีว่าไม่มีแน่นอนผ่านทางรายการ 4 ปีความรักมันงอกงามยังไงบ้างก็งดงามมาเรื่อยๆครับ 4 ปีนี้ก็แฮปปี้กันมาตลอดแต่วาเลนไทน์คู่นี้แยกกันไปส่วนกระแสค่ะวาเลนไทน์ต้องโพสใช่ไหมเราไม่โพสเพราะเขาไม่อยู่ผมไปงานแต่งเพื่อนที่ต่างประเทศเชียร์ไม่ว่างใช่ไหมจริงๆเขาชวนไปที่ออสเตรเลียแต่เชียร์เพิ่งประสบอุบัติเหตุเอ็นเข่าขาดกำลังรักษาตัวอยู่พูดง่ายๆไม่อยากเป็นภาระแอบน้อยใจไหมฉันเจ็บอยู่ทำไมไม่อยู่กับฉันเซอร์ไพรส์พอสมควรอ๋อบิน14หรอแต่ก็เข้าใจได้แต่ก็มีการจัดดินเนอร์กันก่อนล่วงหน้าทานข้าวกันปกติปกติคุณบิ๊กมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณเชียร์ตลอดใช่ไหมก็มีนะคะเขาเป็นคนรู้ว่าเชียร์ชอบทานของอร่อยโอกาสพิเศษเขาก็พยายามหาร้านใหม่ๆมาเห็นว่าเซอร์ไพรส์หนักมากเซอร์ไพรส์จนหมดมุกกันแล้วแรกๆก็เป็นดอกไม้ซึ่งดอกไม้ก็ต้องตัดเลยเพราะเชียร์ไม่ชอบดอกไม้มันเหี่ยวแห้งแล้วรู้สึกว่ามันเปลืองไปนิดนึงแล้วช่วงเทศกาลมันยิ่งแพงเสียดายเงินแล้วนางก็พยายามหาพวกกระเป๋าอะไรอย่างนี้ชะนีมากก็ไม่ชอบไม่ใช้อีกชอบกระเป๋าลุยๆเอาเข้ากองได้คือหมดมุกก็ไม่แปลกนี่ตัด choice ไปประมาณ 1.8 ล้านแล้วเหมือนกันส่วนหลังๆคุณบิ๊กบอกว่าซื้ออะไรให้ก็ไม่ถูกใจงั้นเงินสดแล้วกันอันนี้ตบมือมากมันต่อยอดได้